ท้ายขึ้นไป B กี่คนออกนะก่อน B 1 2 3 4 5 6 A 1 2 3 4 5ข้อนี้ แป๊บนึงเธอเขาทะเลาะอะไรกันไม่รู้ เดี๋ยวฉันไปฟังให้แป๊บเดียว
โอเค
อะไรนะกันเพราะว่าเคยเห็นคนนี้ดูอันนั้นคนนั้นดูอันนี้อะไร feel นี้เป็นเถียงกัน
ใช่
ฟังได้นิดหน่อยไงเพราะว่ามันใกล้เกินเกรงใจ เอ๊ะ 안녕하세요 พี่ชายเขาหนาวนะ หรือ B ฮอลลีวูดเป็น feel อินเตอร์ครับ
เออ
พร้อมนะครับ ข้อนี้จะตัดสินแล้วนะ ว่าใครจะเป็นต่อนะครับ
มา
แป๊บหนึ่งออมมั่นใจไหมข้อนี้
มัน มันเลยอ่ะ
มั่นเลยหรอ มั่นมากเลยหรอ
มันมาก
ทุกคนชีมั่น ชีมั่นว่าชีจะตอบได้เธอชีมั่นมั่นเพราะอะไร
เพราะมั่นใจเฉยเพราะว่าแบบจากที่เคยคุยกันอ่ะ เขาพูดถึงสิ่งหนึ่งมากกว่าอีกสิ่งหนึ่ง
ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าหลิงยังไม่รู้เลยนะครับว่าพูดอะไรไปมากกว่ากัน